พี่ครับ ผมจะไปเรียนศิลป์ที่กรุงเทพอะครับแต่โทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์ผมอะ โดนขโมยหมดเลยครับ ผมจะขอยืมเงินพี่สักหนึ่งพันบาทเป็นค่ารถกลับบ้านก่อนได้ไหมครับพี่ไม่ต้องห่วงนะครับบัตรประชาชนผมยังอยู่ครับ แต่ถ้าพี่ไม่ไว้ใจพี่ถ่ายรูปเก็บไว้ได้นะครับ
จะไปโดนมันหลอกนะคุณ คนแบบเนี้ยผมเจอมาเยอะแล้ว ไอ้เรื่องที่มันพูดอ่ะมันก็สร้างเรื่องให้ตัวเองน่าสงสารไปงั้นแหละและไอ้บัตรปลอมเนี่ยสมัยนี้เยอะแยะ คุณอย่าไปเชื่อมันนะ
แต่ฉันว่าเขาไม่ได้โกหกนะ คุณลองดูรองเท้าเขาดีๆดิ มีสีเปื้อนด้วยเห็นปะ น่าจะเป็นเด็กศิลป์จริงๆอะแหละ
แล้วยังไงอ่ะ ถ้าเขาไม่ได้โกหกคุณจะให้เงินเขาจริงๆเหรอ
ถ้าเขาพูดความจริง ฉันก็จะให้เขา
ขอบคุณครับพี่
กลับบ้านดีๆล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวครับ พี่รบกวนช่วยทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ให้ผมหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมถึงบ้านแล้วผมจะรีบโอนเงินคืนครับ
อ่ะ ได้
ขอบคุณนะครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอครับแม่คนดีมีศีลธรรมถ้าคุณรวยขนาดนั้นอ่ะก็เลิกหารค่าเช่าห้องกับผมได้แล้ว
คุณเป็นคนบอกให้เราย้ายมาอยู่ด้วยกัน เราจะหารค่าเช่าห้องกันคนละครึ่ง เพื่อลดค่าใช้จ่ายของเราสองคนอะแต่นี่เราย้ายมาจะครึ่งปีแล้วนะ ฉันเคยขอค่าห้องคุณแค่ครั้งเดียวเอง
ไม่ว่าคุณจะพูดยังไงอ่ะ ผมก็ไม่ได้โง่โดนหลอกง่ายๆหรอก
เขาไม่ยอมรับฟังฉันเลย
คุณครับเป็นอะไรไหมครับให้ผมช่วยไหมผมแรงเยอะกว่า
คนดีๆตอนนั้นที่ฉันเคยรู้จักหายไปไหนกันนะ เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องแยกห้องนอนกันเลยเหรอ ได้ ถ้าคุณจะทำแบบนี้เราก็ไม่ต้องคุยกันอีก แล้วคุณก็ไม่ต้องออกมาจากห้องนั้นอีกด้วยนะ นิ้งต้องไปทำงานต่างจังหวัด คงกลับมาเดือนหน้า คุณดูแลตัวเองดีๆแล้วกัน ใช้ คุณอยู่ข้างในกับใครอ่ะ เปิดประตูดิ ฉันบอกให้เปิดไง ลุกมาเดี๋ยวนี้นะ สนุกมากใช่ปะที่แอบมาทำอะไรแบบนี้ในบ้านฉันอะ
คุณทำอะไรอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ คุณผมกับเขาไม่ได้มีอะไรกัน เฮ้ยนั่นกระเป๋าที่ผมซื้อให้คุณนี่
ออกไป
มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดจริงๆ
ออกไป
นิ้ง นิ้งเปิดประตูให้ผมหน่อยผมขอโทษ นิ้ง ผมขอโทษเปิดประตูให้ผมหน่อยได้ไหม คุณคิดว่าคุณอยู่สูงมากใช่ปะ คนอย่างคุณอ่ะผมหาที่ไหนก็ได้ ก็เพราะคุณมันโง่ไง ถึงโดนผมหลอกทุกวันเนี่ย
ที่ฉันถูกเอาเปรียบแบบนี้ เพราะฉันโง่ไปหลงเชื่อคนอื่นจริงๆเหรอเนี่ย ฉันก็แค่อยากได้ความจริงใจจากคนอื่นเท่านั้นเอง เลิกของทีได้ปะ
เซอร์ไพรส์พี่รู้ไหมเนี่ยผมรอพี่นานขนาดไหนเนี่ย กว่าผมจะกลับบ้านนะบ้านเลขที่พี่ก็หายหมดแล้ว แล้วผมก็รอพี่หน้าตึกตั้งนาน พี่ก็ไม่มาสักที แล้วผมมีอะไรให้ดู นี่ครับ ผมว่าได้เป็นของขวัญสวยใช่ไหมล่ะ สวยกว่าตัวจริงอีก เฮ้ยเฮ้ยยัง นี่ครับเงินที่ผมยืมไป
ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆที่คุณกลับมา
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ